สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับแรงงานไทยในไต้หวัน นะครับนะคลิปนี้จะมา ตอบพี่น้องนะครับ เรื่องที่โพสต์ ว่ามีงานในไต้หวันนะครับ อันดับแรกนะครับ งาน มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผมมาถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทตั้งอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องนะครับ อ่าถ้าใครอยากมานะครับ ตอนนี้งานก่อสร้างนี่ต้องการคนหลายๆพี่น้องนะครับ ถ้าใครเอกสารพร้อมนะครับอ่ามีพาสปอร์ตนะครับ สามารถเอกสารพร้อมนะครับ สามารถไปยื่นเรื่องทำวีซ่าได้เลย งานก่อสร้างพี่น้องต้องการคนหลายนะครับ ค่าบินบ่แพงนะครับ แล้วก็เห็นถามมาว่า งานโรงงานงานโรงงานก็พอมีอยู่นะครับ พอมีกันแล้วก็งานเกษตรก็มี สรุปแล้วรายละเอียดนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวถ้าพี่น้อง ต้องการอยากมาทำงานไต้หวันนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ผมแล้วก็เอาชื่อนำนะครับ เอาชื่อนำแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่ง อ่าเบอร์โทรไปให้ทาง อ่าบริษัทเพิ่นนะครับ แล้วก็เพิ่นสิโทรหานะครับ พี่น้องอยากมาเฮ็ดงานแบบใดอยากมางานโรงงานงานก่อสร้าง งานเกษตรนะครับอยากมาคู่ผัวเมียหรือแบบใดให้พี่น้องถามเพิ่นเลยนะครับอ่าค่าบินบ่แพงนะครับ ค่าบินบ่แพงอ่าคลิปนี้ฝากไว้นำนะครับ ย้ำนะครับ มาถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับ สวัสดีครับ